สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ CLA สองห้าศูนย์ AMG W หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับผม เลขไมล์ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยว อ่า เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถึงจะผ่อนคันนี้ได้นะครับ เอาเราสมมุติว่าถ้าเราดาวหนึ่งแสนบาทนะครับ ดาวที่ หนึ่งแสน นะครับ เราก็จะจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาท เราก็จะผ่อนประมาณ สามหมื่น อ่า ทีนี้เราก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ผ่อน สามหมื่น ต้องมีรายได้เท่าไหร่ รายรับเท่าไหร่ ผ่อน สามหมื่น นะครับ รายรับก็ต้องประมาณสัก หกหมื่น ประมาณนี้นะครับ นะครับ มีเงินเดือนสัก หกหมื่น ผ่อนคันนี้ได้สบายๆนะครับ อ่า เงินดาวอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ หนึ่งล้านห้าแสน เราก็จะผ่อนประมาณสัก สามหมื่น ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ CLA สองห้าศูนย์ ไปขับนะครับ แล้วใหม่ สี่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับ เรามาชมความสวยของคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ทุกคนนะครับ ดูภายในนะครับ <coughs> เบาะนี้เลสซิ่งมากครับ มีหลังคาแก้วนะครับ ภายหลังข้างหลังนะครับ ดูความสวยของเบาะนะครับ สวยมาก คันนี้สวยมากครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราพามาชม <coughs> ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ ห้องเครื่องนิดนึง ก่อนจะจบคลิปนะครับ เปิดดูฝากระโปรงนิดนึงครับผม ห้องเครื่องเนี้ยบนะครับ อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก่อนจะลงขายเราก็ทำความสะอาดเก็บความสะอาดนิดนึงครับ ทุกคนนะครับ ยังไงโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ครับ สวัสดีครับ